อัปเดตสถานการณ์น้ำที่สะพานสีหราดครับมองไปข้างหน้าก็คือเส้นทางมุ่งไปตำบลพนคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ทุกคนมาดูอัปเดตระดับสถานการณ์แม่น้ำมูลครับมองไปตรงน้นน้ำมูลเอ่อล้นเข้าท่วมฝั่งทางตำบลพนคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ทุกคน มันมีช่องว่างน้ำไหลเข้าไปทุกคนดูครับริมตะลิงแปนกล้องออกไปตรงนี้ก็คือระดับแม่น้ำมูลริมตะลิงที่เขาทำใหม่ทุกคนอ่าขึ้นมาแล้วน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นครับน้ำนี้ก็จะไหลไปบ้านนาแซงบ้านน้ำโจ้ครับ ตำบลแกอําเภอรัตนาบุรีจังหวัดสุรินทร์เส้นทางข้างหน้านี้ก็คือเส้นทางที่มุ่งไปบ้านนาแซงบ้านอาจยาตำบลน,น้ำเขียวอําเภอรัตนาบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับมองไปตรงโน้นทุกคนซูมเข้าไปก็คือฝายกุดนาแซงครับตอนนี้น้ำมูลได้ดันเข้าไปตรงฝายเสมอกันแล้วครับตรงนี้มองไม่เห็นปูนแล้วทุกคน พี่น้องบ้านอาจยาบ้านนาแซงพี่น้องพัดถินจะได้รับทราบข้อมูลกันน้ำมูลเพิ่มระดับขึ้นสูงมากทุกคนแม่น้ำมูลวันที่6ตุลาคม2568ทุกคนดูดูน้ำมันไหลผ่านวนต่อม้อเสียงน้ำ น่ากลัวมากทุกคนน้ําไหลครับเดี๋สถานการณ์น้ำทุกคนดูมไปดูสิตรงนู้นมันคืออะไรโอเคมันคือจอกมันคือจอกแน่ลอยอยู่ครับสถานการณ์น้ำแม่น้ํามูลวันที่6ตุลาคม2568ทุกคนดูฝั่งน้นน้ำมันเอ่อล้นเข้าไป ณสะพานสีหราชทางหลวงชนบทลัตนบุรีบ้านเหลาสวัสดีครับ